สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่น ขณะนี้เป็นเวลา 11:20 น.
เจลกับปี
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ ท่านจาริกธุดงค์นะครับ ตอนนี้เข้ามาพักที่วัด
บางข้าง
บางคั่งนะครับ
ตำบลบางวัน แล้วก็อำเภอ คุระบุรี จังหวัดพังงา
พังงา ตอนนี้
แต่ วัดเมื่อวานนะคะ วัดบางวัน แล้วก็ บ้านบางวัน แล้วก็ตำบลก็บางวันนะคะ <laughs> เมื่อวาน กินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้อง แกงส้มปักใต้นะคะ เขาบอกว่าถ้ามาแล้วไม่ได้กินแกงส้มปักใต้ แกงไตปลาแล้วก็คั่วกลิ้งนะคะ แสดงว่ามาไม่ถึงภาคใต้ แต่แกงส้มหนูได้กิน2 วันแล้วนะคะ แล้วก็ แกงไตปลายังไม่ได้กิน แล้วก็คั่วกลิ้งยังไม่ได้กินนะคะพี่น้อง
ตอนให้
ถ้าไม่ได้กินแกงไตปลามาไม่ถึงภาคใต้เนาะ
กินข้าวกันก่อนนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะ
เอ้าอันนั้นช้อนเขามั่วเลย
ครับเสร็จ
อุ้ยผ่านโอย่อปุ่นนี่พี่น้องโอ้ยเป็นบาดทะยักบ่
สักเสร็จหมดอย่างดี ก็ นะครับถ่าย การอยู่การกินนะครับให้พี่น้องญาติธรรมนะครับได้รู้ด้วยนะครับว่า ในการ จาริกธุดงค์นะครับในการที่ผมนะครับได้ติดตามมากับหลวงตานะครับกินกันยังไงอยู่กันยังไงเนาะพี่น้อง ถ้า คำพูดหรือสิ่งไหนที่ ทำไม่ถูกไม่ควรนะครับผมก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องญาติธรรมด้วยนะครับ ก็ให้พี่น้องญาติธรรมนะครับได้
ก็ได้ติเตียนกันมานะคะ อันไหนไม่ถูกไม่ควรก็ติเตียนกันมา
ครับ
แต่เวลาที่เราอยู่แบบนี้นะคะ กับพี่ๆก็จะรีแลกซ์กันหน่อย ก็อาจจะใช้ภาษาถิ่นนะคะ แล้วก็คำพูดที่ บ้านๆของเรานะคะ พี่น้อง แต่ถ้าอยู่กับองค์หลวงตาก็ จะสงบเงียบนะคะ จะเรียบร้อยนะพี่น้อง แต่ถ้ามาอยู่แต่เราก็จะ <laughs> เฮฮาหน่อยนะคะ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
ก็จะได้รีแลกซ์ค่ะพี่น้อง เปลี่ยนรสชาติในชีวิตนะคะ เปรี้ยวบ้าง เค็มบ้าง หวานบ้างนะคะ ชีวิตจะได้มีรสชาติเนาะพี่น้อง ถ้ากินจืดอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวจะเป็นคอพอกนะคะ ถ้ากินเค็มมากก็เป็นโรคไตนะพี่น้อง ก็เปลี่ยนกันบ้าง ถ้ากินหวานมากนะคะ อย่างเสี่ยตั้มก็จะเป็นเบาหวานนะคะ เพราะแกชอบกินหวานไม่ชอบกินเผ็ดเนาะ
ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับหลายๆ ท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามนะครับช่องทาง YouTube โอ้มดกัดมดกัดไปยับอีกเนี่ย มดกัดมดกัด มดกัดพี่น้องมดกัดครับ พอจบเลยมดกัดก่อน ขาขึ้น มดครับพี่น้องมด
นะเบากินโทรศัพท์มา กินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง
อร่อยมากนะครับ
ยังไม่ได้กินใช่ไหม แสดงว่าโกหกหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อย
กินไปแล้วหนึ่งคำ มดกัดก่อนนะครับ ปิดอันนี้ก่อน ปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน
ไม่เป็นไรหรอกถือว่า
ไปครับลูก
รับอยู่ไหม ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่บ่าวพินไม่อยู่นะคะ พี่บ่าวพินไปเอาของในรถนะคะเดี๋ยวสักพักค่อยโทรมาใหม่นะคะ
จ้าบอกแกด้วยให้โทรกลับเมียด่วน
อ๋อจ้าจ้าอันนี้หนูเจนีนะคะพี่อย่าเข้าใจผิดนะหนูจะกินข้าวกับพี่บ่าวพินกับพี่ตั้มแต่ว่าพอดีพี่บ่าวพินแกไปเอาช้อนแกลืมช้อนนะคะเดี๋ยวแกมาเดี๋ยวหนูจะ
<laughs>
อ๋อจ้านั่นแหละหนูจะกินข้าวแต่ว่าแกลืมช้อนเมื่อวานหนูให้ช้อนแกไปคันหนึ่งหนูมี3 คันหนูให้กันคนละคันหนูบอกว่าต้องรักษาให้ดีแล้วช้อนแกอยู่ในรถแกเลยไปเอาช้อนนะคะเดี๋ยวแกกลับมาเดี๋ยวหนูบอกให้นะคะพี่ จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
แค่นั้นบ่
อืม กินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้องอู้ไข่ลูกนี้ทำไมน่ากินจัง
คนน่ากิน
คนน่ากิน
ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับญาติธรรมทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชม
ที่นี่กินแต่ข้าวเจ้านะคะ
ติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องตั้มดัมซิ่งหรือว่าช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ขอบคุณ ทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาได้ รับชมติดตามนะครับ วันนี้ก็ กินข้าวด้วยกันนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกเสียงทุกสายที่โทรหานะคะพี่น้องเป็นกำลังใจนะคะให้สู้เนาะสู้จนถึงนครพนมนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเสี่ยตั้มจะสู้ถึงนครพนมไหมนะพี่น้อง
เขาเริ่มเป็นแผลแล้วนะครับ
ก็เปิดออกให้อากาศมันอันนี้ว่ะเอารองเท้าไปไว้ข้างบนว่ะ
หมดหลาย
เอารองเท้าไปขึ้นไปไว้ข้างบน มันได้กินอาหารน่ะ พี่น้องกินข้าวไปค่ะกินข้าวเที่ยงไป มากินน้ำกันเด้อ ยังไม่กินข้าวมากินข้าวด้วยกันนะคะ อาหารใต้ สำหรับอีสานจะเป็นรสนัวนะคะถ้าอาหารเนาะ อีสานจะเป็นรสนัวจะเป็นปลาร้านะคะจะมีปลาร้านำ <coughs> ไม่ว่าทำอะไรก็ช่างจะมีปลาร้านำเนาะถ้าเป็นภาคเหนือ ก็จะเป็นกะปินะคะแต่จะเป็นรสอาหารที่ ออกจะจืดนะคะคือง่ายๆว่า จะกินจางกินจืดเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้ารสเด็ดนี่ต้องภาคใต้นะคะอาหารรสเด็ดเด็ดทุกอย่างนะคะเผ็ดร้อนนะคะเครื่องสุดยอดนะคะพี่น้องก็แต่ละภาคเราก็มีอาหารแล้วก็วัฒนธรรมนะคะที่แตกต่างกันเนาะ อย่างมาที่นี่นี่แบบอุดมสมบูรณ์นะคะในพืชผักผลไม้เนาะ
เขาแข็งเหรอวะ
ก็ดีอ่ะพี่น้องภูเขาสวยมากนะคะที่หนูชอบที่สุดคือมาที่นี่คือวิวสวยมากภูเขาไม่เคยเห็นทะเลหมอกนะคะเมื่อเช้าได้เห็นแล้วทะเลหมอกนะคะพี่น้องสุดยอดมากชวนเสี่ยตั้มไปเที่ยว ภูกระดึงนะคะ หลายหลายปีแล้วพี่น้องชวนทุกปีนะคะแต่ไม่เคยพาไปนะคะเข้าใจร้ายพี่น้อง ไม่เคยพาไปนะคะ อยากไปดูทะเลหมอก อยากเห็นนะคะพอดีเมื่อเช้าขี่รถผ่านมาเห็นแล้วค่ะพี่น้องดีใจมากนะคะบรรยากาศที่นี่ก็ จะเย็นส่วนใหญ่จะเย็นสบายเพราะว่าจะเปียกทั้งวันน่ะพี่น้องค่ะ
อ่ะกับข้าวหลายอย่างนะครับ
กับข้าวนี่ก็กินหลายคนแต่พี่เบาทิ้งไปเอาช้อนอยู่ยังไม่กลับมานะคะ
ไปเอาซ่อนที่ไปซื้อซ่อนเมื่อนี่
แกไปเอาช้อนหรือแกไปผลิตช้อนที่ในเมืองก็ไม่รู้นะคะแกไปเป็น <laughs> นานมากแล้วนะคะนี่ตอนนี้ พ่อไม่ไปเอา
หึ เอา หึ นั่นเหรอ เดี๋ยวรีบดู
ค่ะพี่น้องกินข้าวด้วยกันแซ่บๆจ้า เสี่ยตั้มแซ่บบอ ส่วนคลิปนี้หนูก็จะลงไปเรื่อยๆนะคะบางครั้งลงตอนเช้าอาจจะมาอยู่ตอนเที่ยงแต่เสี่ยตั้มก็บอกเวลาพี่น้องอยู่นะคะว่าเป็นตอนไหนเนาะเพราะว่า
ครับแซ่บ
เราไม่มี Wi-Fi เราใช้สัญญาณโทรศัพท์นะคะบางที่เสาโทรศัพท์ก็อยู่ห่างก็เลยทำให้ ไม่สามารถลงได้แบบทันใจนะคะว่าเช้าก็ลงเช้าอย่างนี้ก็จะลงคลิปไล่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 ไปแต่ว่าคลิปแต่ละคลิปไม่ได้สลับกันนะคะเราจะไล่คลิปแต่ละคลิปนะคะ บางครั้งก็หลวงตาถึงวัด4 โมงแต่คลิปหนูออกไปตอน5 ทุ่มก็มีนะคะเพราะว่าเป็นบางวัดนี่เหมือนอย่างเมื่อคืน ที่หนูบอกพี่น้องนะคะหนูก็นอนดึกนะคะเมื่อคืนเพราะว่ากว่าจะลงคลิปสุดท้ายได้แล้วกว่าจะไปอาบน้ำได้เมื่อคืนก็นอนประมาณเที่ยงคืนกว่านะคะเที่ยงคืนเกือบครึ่งอ่ะพี่น้องนั่นแหละเมื่อคืนนะคะเพราะว่าอยู่ที่สัญญาณด้วย สัญญาณไม่ดีก็ จะช้านะคะพี่น้องค่ะก็ให้เข้าใจด้วยนะคะบางทีผู้ที่รอติดตามนะคะก็ ดู ไลฟ์สดก็ได้นะคะ ก็บาง ตอนช่วงบ่ายๆนะคะ เสี่ยตั้มก็จะไลฟ์สดเนาะพี่น้องค่ะ แต่คลิปนี้ก็ทยอยลงไปเรื่อยนะคะ เอากิน อร่อยไหมคะ
ครับ
กินบ่ปากบ่ติงเลยพี่น้อง ฟัดอย่างเดียวเลย หิวจัดเนาะ ไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วนี่เหมือนหิวมากเลย
ไม่ได้กินแต่ตอนเช้านี่นะครับ
ตอนเช้าก็กินอย่ามั่ว ทำไมหน้า ทำไม โอ้ ไหนดูหน้าสิ สุดยอดมาก
เป็นยังไงสุดยอด รอขึ้นบ่
ขี้เหร่มาก พี่เบาทินไปไหนไม่รู้
อร่อยนะครับพี่น้องครับ แซ่บครับแซ่บ
จ้า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ มาพี่น้องมากินด้วยกันนะคะ รอพี่เบาทินอยู่นะคะ ไปเอาช้อนแต่พี่ตั้มแกจะกินก่อนนะคะ แกจะไปหาหลวงตานะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ตั้มดัมซิ่งนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้อง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็เสี่ยตั้มนะคะ ก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะYouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ